เจออะไรนะฮะ
ดอกไม้นี่มันอยู่ทางเหนือป่ะ
ไม่อันนี้มาจากไอ้นั่น
ทาง
มาจากไหนมาจากไหน
ภูเรือจังหวัดเลย
นั่นไงผมว่ากล่าวว่าดอกไม้เนี่ยผมเคย
คุณวิชา
ที่เหนือนะพี่เสือ
หนาวป่า
แหล่งแหล่งปลูกใหญ่ของของประเทศ
ก็โอเคอยู่นะคะคุณ
เขาค้อมีทางเหนือแล้วก็ที่
มันเข้ากับบรรยากาศมากเลย
เออ
ภูเรือนะครับนี่นะฮะ
เออ
ป่า
นะ
ใช่ ว่ามันก็จะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือน
สามสี่เดือนเอง
ก็โอเคแล้วสามสี่เดือน
ครับ ก็โอเคแล้วเนาะนะครับ
อืม
อืม ก็คุ้มแล้วนะครับคนคนน่าจะมาเห็นเป็นแสนแล้วแหละ
แต่ก็สวยแล้ว
โอเคค่ะดูเขาดูเรา
ตอนนั้นนะฮะ
นี่ เรา เรา
ค่ะถุงดำมัดที่ต้นเสาโรงทาน
ดู ดูเขา ผมดูเขาดูเราอีกแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องห่วง
เขาดูเรา
เรื่องถังขยะถุงขยะไม่ต้องห่วง
อ่าประกาศแล้วนะครับ
มีผู้ใหญ่ดีนะครับ
เออ
โอเคค่ะน้องจ้า
ติดต่อผ่านเสือพาไปมาแล้ว
ง
เดี๋ยวนี้จะ
มอบ
า
นอนค่ะ
ถังขยะสามสิบ ใบ
โอ้
ตั้งทั่วเลยนะครับ
อ
คุณแม่จะไปหา
พร้อมถุงดำมาเรียบร้อยครับผม
ื ม นี่คือคือเก่าครับพี่น้องคือเก่า
นะฮะสบายใจหายห่วง
คือเก่า
คือเก่าครับพี่น้อง
<laughs>
นะฮะแล้วต้นไม้นี่ป้าแกจะตั้งไว้ไหน
นี่แหละเรียง
ก็นั่นเองป้าไปโรยไว้แล้วเดี๋ยวจะไป ปลูก นู่น
เรียงอยู่ข้างหน้าลานองค์ปู่เลย
นี่อยู่ข้างหน้าเลย บอส ข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่น่าเลยบอก
นะ
อันนี้มัน
นะเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะว่าปลูกแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนนะครับ เราจะเรียงแบบไหนเรียงเป็นสีสีหรือว่าเรียงแบบสลับกันไป
ก็ก็รอดูป้าจะ
ต้องรอดูนะลุ้นรอรุ้นวันพรุ่งนี้นะทุกคน
ทำนั่นแหละ ได้
อืม ครับ
บอสนอนไหนคะ
ครับ กลับกลับครับกลับบ้านสกล
ถ้าอยู่
กลับบ้านสกลอ๋อ
อ๋อใกล้อยู่ส สกลถ้ากลับนู่นแล้วไม่ไหวแล้วไกล
อืม กลับบ้านใหม่บ้านใหม่
กลับบ้านใหม่
อ๋อที่มารีวิวเมื่อวานเหรอโอ้
ใช่ที่ไปกับย่า
น่าน
ยแสดงว่าน้องอยู่ที่นี่ใช่ไหม
กลับบ้านใหม่ น้องอยู่ที่นี่
เออดีใจ
เดี๋ยววัน
อืม
จัง
นี้เข้ากกอกไปหาย่าชิ
ครับ
แล้วก็
จะได้ใกล้เนาะคราวนี้
จะได้ใกล้ จะได้กลับกกอกไปหาย่าชิ ย่าชิก็บ่นแล้วโทรมาเมื่อเช้าแล้ว
คิดถึงแล้ว
<laughs>
เออว่า
เออ
นึกว่าค่อยเข้ากกอกค่อยไม่ได้เข้ากกอกค่อยมานี่ดิลุงโทรตามด่วนไง
เออ
สงสัยย่าจะให้นาทีไปรับแล้ว
<laughs>
ลุงพลโทรตามเมื่อเช้าไงก็เลยต้องรีบมา
อ๋อครับผมครับ
ดอกไม้สวยค่ะ
แล้วก็กลับแล้วก็กลับไว้เข้ากกอกกันแหละ
ครับ
อืมกลับเหมือนเดิมใช่ไหมเนาะกลับ
กลับเข้ากกอก กลับกลับเดี๋ยวก็กลับ
อืมค่ะ
วันนี้กลับบอกว่าที่สิบห้าไม่อยู่
ครับ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
นั่น
ไปกกอกบ่
ไป หัวหินกับพัทยา
โอ
นั่น
้
วันเกิดค่อยที่สิบหกเด้ วันเกิดอ่ะอ่า
อ๋อ สิบหกธันวาวันเกิด
ใช่แล้วก็เลย
ก็จะไป on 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 tour
on tour
ออนทัวร์
สักหน่อยนะฮะ
แน่น
นคร
ฉลองวันเกิดนะฮะ
ใช่ของวันเกิด
อย่าบอกนะว่าครบ สี่สิบ ปี
อืม พี่เสือรู้ได้ไง
อ้าว
พี่เสือรู้ได้ไง
<laughs> ก็จำได้ปีที่แล้ว สามเก้า
อ่า
<laughs> เราจำแม่น
จุจุจุไว้ เอฟ ซี รู้หมด
เอ้ยจะจุกก่อน
<laughs> นะครับ
เออแล้วสี่กับพี่เสือก็แซวกัน
งานนี้มาแน่นะฮะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์เอาแล้ว
โอ้
นะฮะหรือไม่ก็บวกไปอีกหนึ่งเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
พี่สวย เออพี่พี่เสือใบหวยตีนะครับ
อ่านะครับ เป็นแนวทาง
เป็น
ไม่แน่นะ
นะครับ
แนวทาง
อาจจะดวงเฮงก็ได้
ใช่เพราะบอสเขากำลังเฮงไง
โอเค
ใช่
อืม
อืม ไม่แน่
ทำอะไร
เอา
ไม่แน่นะฮะ
ตอนนี้ก็เฮงเฮง
พูดดีเอาไข่ไปฝาก
เอ้ย
ร้อนๆอ่ะ
ให้แค่ไข่นะเนี่ย
กิน กินได้จะไข่ดิ
โอ
เอ้ อไข่ต้ม
ดีนะนี่
พูดดีได้ไข่
ดิ
ถือว่าได้ดวงได้ไข่จากบอสนะก็
ต้มหนึ่งใบ
เออ
ศูนย์สี่ไงก็เข้า
เออ
ดูสิ
กันเลยศูนย์
นะพี่น้องคือเก่าครับคือเก่า
เออ นี่นะฮะ
ไปแล้วครับ
คือเก่าไปบอสจวด
คือเก่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณครับ
บอสทักทายนะคะบอสนาทีเพิ่งกลับมาเลาะค่ะพี่น้องเอ้ย
นั่นนะฮะ
อืม
ขี่จักรยานไฟฟ้านะออกเลาะรอบลานองค์ปู่นั่นเองนะครับผม
มาไปอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อค่ะคราวนี้ มีไฟเสียงสีด้วยเลยต้อนรับปีใหม่
ผม
อ๋อคือมาเอาวันคริสต์มาสแท้เนาะ
แมน
โอ้
ไหนดูซิ
สวัสดีค่ะยามเย็นค่ะคุณเพชรอารีสวัสดีคุณพรสวัสดีนะคะคุณบันสวัสดีนะคะ
กำลังจะเปิดสัญญาณช่องตัวเองว่าชัดไหมนะฮะ
คุณเอ่อลำดวนคุณเอ็กดี ที่มานะคะแตง
ผม สวัสดีคุณเก่งนะคุณบัวเงิน
คุณครูพรทิพย์
คุณยุพา อย่างดูโฆษณาให้จนจบนะฮะคุณกมลพร
เออ
คุณวิลาวัน คุณนันติยานะครับ คุณกระต่าย คุณเพชรอารีนะผม สวัสดีแอดเสือและแอดแม่ออฟ
คุณวรรณาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ
ย่าหนิงนะคะ คุณอะไรเนาะ อ๋อดีใจด้วยน่ารักทุกท่านค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูทางนู้นบ้างนะฮะ
รอด่าน
มีใครบางคนยืนอยู่ตรงจุดนู้นนะฮะทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออฟนอนโคกของนา
โน่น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  นะฮะ มีใครบางคนยืนอยู่นะครับ มายืนทำอะไรตรงนู้นนะฮะ นู่นนู่นนู่น เอฟ ซี บอกว่าสัญญาณไม่ชัด พี่เสือรู้แล้วนะฮะ พี่เสือเผลอเปิด Wi-Fi เอาไว้นะ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ปิด Wi-Fi แล้วนะครับผม พี่เสือปิด Wi-Fi แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับพี่เสือปิด Wi-Fi แล้ว แจ้งผลการรับชมมาใหม่นะครับ นะเมื่อกี้พี่เสือเผลอเปิด Wi-Fi เอาไว้นะครับผม นะตอนนี้ปิด Wi-Fi แล้วนะฮะ สัญญาณดีขึ้นหรือยังครับผม